ไทย vs เกาหลีใต้วิเคราะห์วอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 สาวไทยเตรียมย้ำแค้น ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2023 สัปดาห์แรกที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีทีมชาติไทยพบทีมชาติเกาหลีใต้สาวไทยลุยต่อเกมที่ 4 ซึ่งถือว่าสำคัญมาก เพราะเป็นแมตช์ที่เราหวังตั้งเป้าต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้ฟอร์มของสาวแดนกิมจิชั่วโมงนี้ว่ากันตามสภาพคือไม่เหลือบากว่าแรงในการเอาชนะและผลการแข่งขันไม่ควรเป็นอย่างอื่นเพราะถือว่าเราเจอกับทีมอันดับต่ำกว่าถึง 11 อันดับหากพลาดไปเช่นแพ้แค่ 2-3 เซตคะแนน World Ranking จะติดลบเยอะที่ชนะแคนาดามาแทบคืนหมดเลย ฉะนั้นเกมนี้ชัยชนะสำคัญกับเราในการลุ้นทำอันดับโลก โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ทีมชาติไทยพบทีมชาติเกาหลีใต้วันที่ 4 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย จะเป็นแมตช์ที่แฟนๆวอลเลย์บอลลุ้นกันสนุกตื่นเต้นเป็นเกมที่เราลงสนามด้วยฝีมือเป็นต่อความพร้อม 2 ทีมเป็นอย่างไรไปติดตามบทวิเคราะห์กันครับ ความพร้อมทีมชาติไทย อันดับ 14 FIVB World Ranking โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหลังปรับตำแหน่งเล็กน้อยในเกมแพ้โปแลนด์ 0-3 เซตจะกลับมาใช้สาวเตยหัตถยาบำรุงสุขกลับมาออกสตาร์ไตอัพแรกอีกครั้งโดยมีวิภาวีสีทองคอยลงมาสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเช่นเดียวกับอัชราพรคงยศที่สภาพร่างกายกลับมาฟิตเต็มร้อยอีกครั้งส่วนตัวหลักรายอื่นพอวกชัชชุออนโมกศรีพิมพิชยากกรำรวมถึงกัปตันแป้นปิยนุชแป้นน้อยได้พักกันเกือบ 2 วันเต็มแมตช์นี้ค่อนข้างสดชื่นเป็นพิเศษไม่มีปัญหาอาการล้าพร้อมลงตบกับสาวแดนกิมจิเต็มที่ คาดการผู้เล่นชุดแรกพรพันธ์เกิดปราดเซเทอร์อัชราพรคงยศชัชชุออนโมกศรีพิมพิชยากกรำหัตถยาบำรุงสุขทัดดาวนึกแจ้งและปิยนุชแป้นน้อยลิเบโร ความพร้อมทีมชาติเกาหลีใต้อันดับ 25 FIVB World Ranking ชุดนี้คุมทีมโดยเซซ่าเอนันเดสกอนซาเลสเฮดโค้ชใหญ่ชาวสเปนคนนี้ไม่ใช่หน้าใหม่เพราะเคยเป็นผู้ช่วยสเตฟานโนลาวารินีโค้ชคนเก่าที่หมดสัญญาในปีก่อนถือว่าคุ้นเคยกับสายเลือดใหม่เกาหลีชุดนี้ที่ปั้นมานานผู้เล่นชุดนี้น่าจับตาหลายคนนำโดยพักจองอาหัวเสาตัวเก่งวัย 30 ปีที่รับบทกัปตันทีมชุดนี้ด้วยรวมถึงยอมเฮยซอนเซเตอร์ตัวเก๋วัย 32 ปีก็ยังอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยจากผลงานแพ้มา 3 นัดรวดทำให้นัดพบทีมไทยทางฝั่งของโค้ชเซซ่าก็ตั้งเป้าว่าจะเก็บชัยชนะแมตช์แรกกับไทยได้เช่นกัน คาดการผู้เล่นชุดแรกยอมเฮยซอนเซเทอร์ลีจูอาจองจียุนพักจองอามุนจียุนจุงโฮยังและชินยอนคยองลิเบโร สถิติพบกัน 5 ครั้งหลังสุด 29 กันยายน 2022 ไทยชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต 25-13 25-15 25-14 ชิงแชมป์โลก 29 มิถุนายน 2022 ไทยชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต 25-11 25 22 25-17 เนชั่นลีก 26 พฤษภาคม 2021 ไทยแพ้เกาหลีใต้ 1-3 เซต 25-15 13 25 18 25 17 25 เนชั่นลีก 12 มกราคม 2020 ไทยแพ้เกาหลีใต้ 0-3 เซต 22 25 20 25 20 25 คัดเลือกโอลิมปิก 2020 23 สิงหาคม 2029 ไทยแพ้เกาหลีใต้ 1-3 เซต 20 25 25 23 17 25 21 25 ชิงแชมป์เอเชีย ผลงาน 5 นัดหลังสุด ทีมชาติไทย เนชั่นลีกแพ้โปแลนด์ 0-3 ชนะแคนาดา 3-0 แพ้อิตาลี 2-3 ซีเกม 2023 ชนะเวียดนาม 3-1 ชนะฟิลิปปินส์ 3-0 ทีมชาติเกาหลีใต้ เนชั่นลีกแพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 แพ้แคนาดา 0-3 แพ้ตุรกี 0-3 ชิงแชมป์โลกชนะโครเอเชีย 3-1 แพ้ไทย 0-3 บทวิเคราะห์ เกาหลีใต้ชุดนี้ต้องให้เวลาอีกนิดผู้เล่นหลายคนอายุเพียง 20 ต้นๆใช้เวลาเติมเต็มประสบการณ์อีกพอสมควรฟอร์มช่วงหลังยังหาจุดลงตัวไม่เจอมองดูแล้วไม่ใช่ช่วงเวลาเหมาะสมในการเจอกับทีมไทยที่แม้พลาดกับโปแลนด์แต่เทียบแล้วยังมีพิษสงรอบตัวมีผู้เล่นคอยเปลี่ยนลงมาพลิกเกมหลายๆกว่ามองเหลี่ยมในสาวไทยไม่น่าพลาดและจะชนะไปแบบไม่เสียเสร็จ ผลการแข่งขันที่คาดทีมชาติไทย 3-0 ทีมชาติเกาหลีใต้ ทัศนะสาวไทยต้องการแก้ตัวจากการแพ้โปแลนด์ระบายแบบจัดเต็ม วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ทีมชาติไทยพบทีมชาติเกาหลีใต้จะมีขึ้นในวันที่ 4 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยที่สนามอันตันยาสปอร์ตฮอลล์เมืองอันตันยาประเทศตุรกี ทีมชาติไทยจะเก็บชัยชนะส่งท้ายสนามแรกได้หรือไม่งานนี้คงต้องขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยช่วยกันเชียร์วอลเลย์บอลหญิงไทยให้คว้าชัยใน VNL 2023 ครับ